สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้มาตัดยอดแตงโมกันค่ะ ไล่ตัดอย่างนี้เลยค่ะ ตัดใบที่สี่ที่ห้านะคะ มาถอนหญ้าด้วยค่ะวันนี้ ถอนหญ้าแล้วก็ตัดยอด นี่นะคะใบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ยค่ะ ตัดเลยค่ะ อันนี้ยอดนิดเดียวก็ตัดเลยนะคะ มือจับกล้องด้วย <laughs> ไม่มี แบบนี้ นี่นะคะ ก็ตัดเลย นี่ก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ใบที่สี่ ใบที่สี่หรือว่าใบที่ห้าก็ตัดได้เลย แปลงนี้ถอนหญ้าแล้วนะคะ ยังไม่เสร็จนะ ถอนไปเรื่อยๆ ถอนได้ 2 วันแล้ว วันนี้วันที่ 3 ทำไปเรื่อยๆ นะคะ อันนี้เล็กเกิน หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่สี่ ตัดตรงนี้เลย นี่ตัดเลยนิดเดียว ตัดเลยนะคะ มันจะได้ไปพร้อมกัน